ผมตอนนี้อยู่ที่ อำเภอเมืองเลย เพิ่งกลับจากเชียงคานมา2 วัน ทีนี้กำลังตั้งใจอยู่ว่า ตอนแรกจะกลับเลยแหละ แต่ว่าอีก ยังรู้สึกว่าในตัวเมืองยังมีอะไรน่าสนใจอยู่ก็เลย ต่ออีกสักวันสองวันเล่นๆ แวะเที่ยวแถวนี้หน่อยก็เลยเช่ารถยนต์มา นอกนั้น เดี๋ยว ขับเล่นละแวกนี้แล้วก็หาที่นอนสักอีกหนึ่งคืน เป็นการปิด จ็อบจังหวัดเลย
ผมเพิ่งไปพักผ่อนกับแฟนที่เชียงคานมา3 วัน ไม่ใช่ว่าที่นั่นไม่สนุกนะ แต่สำหรับผมเองเชียงคานคงเป็นที่ที่คนรู้จักเยอะแล้ว เป็นสถานที่พักผ่อนแบบลงตัวมาก มีโฮมสเตย์ที่เป็นกันเอง มีจักรยานให้ปั่นเล่น มีของกินครบ กิจกรรมมีให้ทำเยอะจนไม่รู้สึกเบื่อ มีที่ท่องเที่ยวสวยเพียบ สมบูรณ์แบบนะที่เชียงคาน แต่ไหนๆก็มาที่เลยแล้ว ถ้าไม่เปิดใจให้ที่อื่น มันคงจะเป็นการปิดกั้นตัวเองไปหน่อยสำหรับผมเอง ผมว่ามีที่ที่ผมอยากเปิดแมปของตัวเองให้กว้างขึ้นอีก งั้นขอทำความรู้จักที่นี่เพิ่มอีกหน่อยนะ ที่จังหวัดเลย
ว้าว อิ่มยันตอนเย็นแน่ๆทรงนี้
กินไม่หมด ช่วยหน่อย
อย่างเอา
เอาอะไรเอาช้อนนะ
เล้งเลยนะ
เอา close up สิ เอาน้องมา close up สิ ดูกระดูก
เอาไปฝากหมาที่บ้าน
ใส่เข้าไป
นี่ฉันไม่เคยถามเธอเลยว่าเธอปรุงยังไงเวลาแบบปรุงอะไรอย่างเงี้ย
ปรุงน้อยๆทั่วไปแป๊บนึงนะขอชิมก่อน
อย่างฉันนะแน่นอนมันต้องเผ็ดแน่นอน
อืม อร่อย ฉันก็จะใส่ นี่ แล้วก็น้ำปลา
อืม แค่นั้นน้ำปลาไม่ใส่
ใส่บ้างใส่บ้างนิดหน่อย แต่ไม่ค่อยใส่ ตักไปเลย
ปรุงอ่อนมาก ชอบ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  เดี๋ยว เราจะขับไป อุ้ย แย่งซีนซะแล้ว
ยังซีน
ขับไปอุทยานแห่งชาติ ภูเรือนะครับ คุณธิติรัตน์
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวผมเป็นคนขับแล้วกันครับ
อ้าว
ถ้าจะขับขึ้นเขาอยู่
ไม่ใช่แล้วตอนนี้อะ
เดี๋ยวน้องเนี่ยจะขับขึ้นเขานะ
เลยอาจจะขึ้นแล้วเหรอ
อืม
แล้วออกจากเมืองแล้วเหรอตอนนี้
ใช่ครับ
แน่ใจ Are you sure?
แน่ใจ ครับ รถมันไม่ใหญ่นะ
เหมือนขับนิสสันปะ น้องนวล น้องนวลไปเลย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  ไปเลยไปเลยไปเลย เออ
เออ
อย่านะวันนี้ต้องมีคอนเทนต์นะ
เห็นเลย
เอ้า
ไอ้ท่าเต้น
ซ้อมยัง แอบซ้อมในห้องน้ำหรือเปล่า
สอบตอนไหน
แอบซ้อมในห้องน้ำหรือเปล่า
มีแต่ขี้แตกเนี่ยในห้องน้ำเนี่ย แวะทักซะด้วย มาถึงอุทยานแห่งชาติ ภูเรือแล้ว ปกติเขามากัน ตี 5 6 โมงเช้า อันนี้ซัดไป
เราก็ คงคอนเซปต์
11:53หรือเที่ยง
คงคอนเซปต์
ยอดเยี่ยม เวลาเหมาะสม
พวกเรา เป็นคนเที่ยงธรรม
แล้วมาจังหวะแดด แดดตึงด้วย เนี่ยแบบไหนลองบอก ความรู้สึกที่มาถึง
ก็ คิดว่าตอนเช้าน่าจะมีเขาเรียกอะไรนะหมอกแหละ เราก็ไม่ได้มาเช้าก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเพราะว่าวิวที่เห็นคือสุดยอดมาก
โอ้โห เท่ปะเนี่ยเอาเท่ปะเนี่ย
ก็คือ ก็คือหมอกอะเขาก็คงจะอยู่ตรงนี้ไงหมายถึงว่าใช่ไหมอะเขาก็คงจะอยู่เนี่ยติดหมู่บ้านอะไรต่างๆที่เห็น
อ่า แล้วไงต่อ
จบ จบ ผมพูดเท่านี้
พูดเท่านี้
ใช่ ผมหนัก หนัก
ฮะ
หนัก
นัก
หนัก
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 เอามาสิ มาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ปั๊บ take ใหม่ take ใหม่ 3 2 1ปั๊บนี่ น่าจะไม่โฟกัสหน้า take ใหม่ take ใหม่ take ใหม่ ปั๊บ ปั๊บ นี่ โอ้นั่นแหละนั่นแหละ แหม่แหม่
หนึ่งสองสาม
ปั๊บ
นี่
ปั๊บ
ต้องซูมไหม
ฮะ
ต้องซูมไหม
มันซูมไม่ได้
อ๋อเหรอ นี่ ทักทายทักทายกล้องนิดนึงแบบตะเบะตะเบะ แบบเออ
อากาศสดชื่น
อืม
มองขวา
ย้อนแสงหรือเปล่าก็ไม่รู้
มองซ้าย โอ้โหมองอะไรไม่รู้ไม่เป็นธรรมชาติสักอย่าง
อย่าพูดสิ <laughs> ยิ้มสิยิ้ม เออ กดเลยเหรอ
ฮะ
เอาไงอะ กดหยุดเหรอ
ค้างไว้อีก3 ชั่วโมง
อย่ามาขี่ตัวไหม
ต้นสนนะปึ๊บปึ๊บ
แล้วก็แบบอันนี้ก็ผาอันหนึ่งใช่ไหม
เออ
ปึ๊บยื่นไปเหมือนหัวเรือจอดอันนี้ก็หัวเรือจอดอันนี้ก็หัวเรือขึ้น
อืม อ๋อ
คือเหมือนเรามองมุมเรือแล้วเหมือนหัวเรือมันยื่น
อ๋อ
สำเภาใหญ่หัวเรือสำเภาใหญ่
ภูเรือ ก็เลยเรียกภูเรือ
Yes, it was declared as an international park on 26 July 1979. The area includes.
จะเป็นนักสำรวจโลกกลัวผึ้งซะแล้ว
ไม่วิ่งอยู่แถวนี้
ขอตัดสลับมาคือถึงที่พักเลยแล้วกัน วันนี้เจอ เรื่องวุ่นๆ ตั้งแต่บ่ายเป็นต้นมาก็คือหลังจาก ไปอุทยานภูเรือเสร็จแล้วก็จะ เตรียมที่จะ มาที่นี่แหละ แถวแถวภูป่าเปาะตั้งใจมาก่อนเวลาแต่ก็ วายป่วงด้วยเจอปัญหา รถ ที่เช่ามารถยนต์มีปัญหาเรื่องเบรกก็เลยต้อง เอาไปซ่อมเข้าศูนย์แล้วก็กว่าจะมาถึงที่นี่ก็ ซัดไปตอนนี้น่าจะ 2 ทุ่ม มันก็เลยวุ่นๆไม่มีเวลาถ่าย ด้วยความที่ ไม่ได้เตรียม หาที่พักด้วยหาไม่ทัน สุ่มโทรจอง ได้มา เจอที่พักหนึ่งโฮมสเตย์แถวแถวภูป่าเปาะ น่ารักมากลุงเจ้าของน่ารักมากกับคุณป้า เดี๋ยว น่าจะ ว่ากันใหม่พรุ่งนี้ รอคุณป้าที่โฮมสเตย์ทำข้าวให้กิน แล้วก็นั่งพักนั่งคุย ประมาณครับผมเดี๋ยวค่อย ว่ากันพรุ่งนี้เช้าใหม่
We were made for each other to hold on to. I was carved out of bed beneath your moon.
มีซอฟเฟลอยู่ใช่ไหมเล็กๆน้อย
มีแต่แบบจุดอะค่ะได้ไหม
ๆอ๋อได้เลย
Under the sun. Something's changed, you can't
ต้องชนไหม
Something's changed, you can't see my face in the crowd.
เพลงเขาอินเตอร์นะ
คุณมาฟังภาษาอินเตอร์แล้ว
On the road, and our love takes center stage. And every scene was show, but lately you've been distant.
ฝรั่งเศสปะ
I don't know what for. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more.
ทำอะไรเมื่อกี้
Good morning ของจริง
เราจะหน้าหรือหลังดี
ข้างหน้านั่งได้ไหม
ขาขึ้นนั่งด้านหน้าก็ได้ครับขาลงก็นั่งหลัง
ไอ้เพื่อนเธอแย่งซีนเธอเลยเอาหน้าไปบัง
หน้าจุ่มเหรอ
หน้าจุ่ม เออ เราจะวิ่งตามรอยเดิม
ที่ 4 ก็คือ 360 องศาก็คือเดินขึ้นไปประมาณ 250 เมตรนะครับ
โอเค
จะมองเห็นภูกระดึงเขาค้อภูทับเบิกนะครับ
เฮ้ย
ภูบบิดจังหวัดเลยภูพานภูเวียงนะครับภูผาม่านนะครับมองเห็นนะครับ
โอ้
เห็นขอนแก่นด้วย
ก็คือเป็นจุดที่ 4 นะครับ
โอเคงั้น
อันนี้ก็มาตี 5ก็พามาที่นี่ก่อนนะครับ
ได้ครับลุง
เพราะว่าตอนเช้าอากาศก็เย็นๆ ถ้ามาสายๆก็เดินขึ้นโอ้โห ร้อนมากนะครับ
ของผมคือเกือบสายใช่ไหม
ก็รถจะรอที่นี่รถเบอร์ 50 เหมือนเดิมนะครับ
โอเคครับลุง
อันนี้ก็คือจุดที่ 3 ฝั่งด้านทิศตะวันออกเนาะอันนี้ก็ผาเหมือนนางนอนนะครับทรงผมหัวปากนอนอ้าปากคอแล้วก็หน้าอกแหลมๆนะครับ
อ๋ออืม
แล้วก็ไม่มีแต่นางนอนสายนอนก็มุมนี้นะครับ
เออเออ
ดำๆนะครับ
เออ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 
จากนี้ไปครับก็ประมาณ 250 เมตรก็เดินตรงขึ้นไปจุดนี้ก็คือจุดที่ 3 นะครับถ้าที่ 4 ก็คือตรงขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือ ยอดของภูป่าเปาะก็ไผ่เปาะไผ่ข้าวหลามนะครับนี่มีไผ่เปาะนะครับมันเป็นลำเล็กๆอันนี้ก็คือไม้พยุงหรือไม้กระเท้านะครับ
เผื่อใช่ไหมเผื่อใช่ไหม
จะเอาก็ได้นะครับ นี่
มีเผื่อไว้ดีกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ครับไผ่เปาะ
ใครบอกอืม
ก็คือเดินตรงขึ้นไปนะครับ360 องศาตอนนี้ก็ เต็มอยู่จุดที่ 4 นะครับเพราะว่ามาตี
โอเคครับลุง
5ก็พาขึ้นแล้ว
ได้ครับ
ครับ
เขาบอกว่า ข้างบน 360 องศาภูป่าเปาะฟูจิเมืองเลย เห็นวิว 360 องศา คนนอน ผานางนอน อีโมอีโมทำไรอ่ะ
หมอจะไปเก็บผัก
<laughs>
ก็ไปเก็บผักแม่อย่าช้าได้ก็
เก็บผัก
เร็วๆคัดใจมาไว้โว้ย
<laughs>
แต่มีหลานมันก็มีความสุขนะ สองมาก็เก่งเก่งขึ้นกันได้ โห70ขอเขาใช้ได้แล้ว
<laughs> โอ้จริงเหรอ
ยายบากเก่งกว่านี้70
โอ้โห
โอ้ไม่ใช้ไม้เท้า
ขอแนะนำโอ้
<laughs> เหนื่อยไหมล่ะ
เสียฟอร์ม
ค่อยๆหายใจ
เสียฟอร์มเลยอะ
หายใจทางปากค่อยๆขึ้น
70
เนี่ย70
ไม่ใช่ไหมครับ
<laughs>
ครับผม
ค่อยๆค่อยๆ
เอาเรื่องนิดหน่อยฮะ
หายใจอ้าปากหายใจขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
เสียฟอร์มกันไม่รู้ <laughs> ขอบคุณครับ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ชมแสงแรกแอททอดทูปาเปาะ ไม่น่าทัน
But lately you've been distant. I don't know what for. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more.
มันแปลกนะที่ว่าผมมักจะจดจำการเดินทางแต่ละครั้งได้ จากการได้ออกแรง กลับกันการเดินทางที่เรียบง่าย มันก็ดันถูกหลงลืมแบบง่ายดาย การได้ขยายพื้นที่ความทรงจำเพื่อจดจำเรื่องราวของตัวเอง คงเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญ เพราะผมไม่รู้จริงๆว่าในอนาคต เราเองจะยังสนุกกับการได้เปิดแมปให้กว้างขึ้นหรือเปล่า วิดีโอนี้คงเป็นเครื่องยืนยันว่าครั้งหนึ่งเราสนุกกับสิ่งนี้ มีความสุขกับการได้เปิดแมปให้กว้างขึ้น ภารกิจครั้งนี้เสร็จแล้วแหละ
สองฝั่งนี้นะ
เออ
เอ๊ะหรือเขาวางไว้ เขาวางคู่กันเลยอะ
มีน้ำอีกหน่อย
หรือเขาวางไว้อะ
ลุงบอก ทัวร์เรานานสุดละ
<laughs> เอาขี้ตาออก เออ โอเคปัดอีกปัด มันอยู่ตรงจมูกละ
กำลังจะ7 โมง
ถ่ายมุมเมื่อกี้ให้หนึ่งอัน
โทรศัพท์อยู่ใส่
ที่ผิด